เฮ้ยเฮ้ย
แจ๊คเฮ้ยแจ๊คเฮ้ยเฮ้ยแจ๊คเฮ้ยแจ๊คเฮ้ยแจ๊คโอ้โห โอ้โห โอ้โหตื่นเต้นจังเลยอ่ะโอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่แก
อะไรอ่ะ
รองเท้าใหม่เหรอ
อะไรอะไร อะไร อะไร
รู้เยอะอีกแล้วรู้เยอะอีก
อะไร นี่กูรู้นี่กู ดึงมาเต็มไม่ต้องห่วงเจอเนี่ยกูรู้เลยว่ามึงจะดึงกางเกงกู
ฉันไม่เจอนานแล้วคิดถึงว่ะ ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่ง มันแอบมันคิดอะไรไปไกล กว่าเป็นเพื่อน กัน
แจ็ค ไม่เอานะ
ทำไมอ่ะ
อย่าทำแบบนี้ แกไปคิดก่อน แล้วค่อยมาตอบฉันทีหลัง
คิด ไม่ได้แกก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะแก แกฉันขอ
เดี๋ยวมึงกล่าวรางวัลหน้าตลาด ขายจะเอาแบบตลกตลกเพิ่งเข้าวงการดีเด่นเลยไง มึงดึงสนังโอ้โห
ฉันกลัวไม่ได้มาอีกแกฉันกลัวไม่ได้มาที่นี่อีก
นี่แจ็คนี่หนังหัวกูร่อนไปอยู่ข้างหลัง
ว่าไง
ไม่ต้องดึงแล้ว
มันเช็คได้ว่าฉันดังหรือไม่ดังเนี่ยพวกแกอยากดูไหม เดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูนี่ดูนี่
พี่หอยคนให้ตัวพี่ไปเอาดิ
ฮะ
ไปเอาเดี๋ยว
บอกนะ
ไปเอาไม้หน่อย
วันหลังเนี่ยนัดกันด้วย
ไปเอาไพ่ตัวมามันจะอาบได้ไง เจ้าถุงเท้าซับเหรอ ฮะไปเอาไพ่ตัวมาดิ
แล้วถามจริงมึงไม่บอกกูด้วยว่าต้องถอด
ไปเอาถุงเท้ามาด้วยไป ไปเอามาดิ
มึงก็ไม่บอกกู
พอแล้ว ฝั่งนั้นหิวหรือเปล่าเนี่ยพกแหนมตุ้มจิ๋วมากินด้วย
พวกแกสองตัวหุบปาก Shut up Shut up your mouth พวกแกเนี่ยนะ จำใส่กระโหลกสองคนไว้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้ชอบแก และฉันเนี่ยนะอย่ามาเรียกฉันว่าแจ็คแจ็ค
ทำไมจะให้เรียกว่าอะไร
ฉันมีชื่อใหม่แล้ว
ชื่ออะไร
แคทแคท อย่ามาใกล้กูกูตบนะ
แจ็ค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 ลืมความรักของเราไปแล้วเหรอแจ็ค
ต่อให้แกมากอดฉันก็ไม่รู้สึกหรอก
ไหนลองสิ
แจ็ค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 ลืมแล้วเหรอคะ ความรักของเรา
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยในบทอะเราไม่รู้สึกแต่มือเราอะ ออกไปก่อนออกไปก่อน
แกอย่ามาเล่นลิ้นกับฉัน ต่อให้แกหอมแก้มฉันก็ไม่มีวันกลับเป็นเพศผู้ชายอะไร
ต้องทำอะไรบ้างนะ
แล้วแต่แกทำไงก็ได้ให้ฉันเนี่ยกลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิมสิแน่จริงอ่ะ
แจ็คแจ็ค แจ็คแจ็ค
มึงกะอยู่ประจำเลยมั้ยเนี่ย ฉันจะขอแฟนฉันแต่งงานต่อหน้าพวกแกสองคนที่รัก
ฮะ
แต่งงานกับฉันนะจ๊ะ
อุ้ยตายแล้
นี่
ว
น่ารักเอาน่ารักเอาน่ารักเอา
เดี๋ยวตบขนาดนี้ถีบกูเลยได้